สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกุญแจรีโมทมาสด้าสองนะครับรีโมทตัวนี้เราโปรแกรมชิปโปรแกรมรีโมทให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อกครับจะกดยากนิดนึงนะครับ ตัวเดิมของลูกค้าปลดล็อกนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับที่เราทำให้ใหม่นะครับ กดล็อกง่ายๆนะครับ ปลดล็อกครับ ล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบ สตาร์ทรถนะครับ เสียบกุญแจนะครับ บิด on รถสตาร์ทติดนะครับ เดี๋ยวเรามา test ระบบรีโมทด้านในรถครับ ล็อก ปลดล็อก ระบบใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มกุญแจหายหมด เรามีรถสวิตไปทำให้ถึงที่นะครับ บริการด้วยเครื่องมือทันสมัย ไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอด โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สาม หก สาม ขอบคุณครับ